อ่าสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาต่อข้อที่สองกันเลยนะครับ ซึ่งข้อที่สองนะครับก็คือการแบ่งครึ่งส่วนของเส้นตรงที่กำหนดให้นะครับอ่าซึ่งการสร้างนะครับเราจะกำหนด เอ บี เป็นส่วนของเส้นตรงเส้นหนึ่งขึ้นมาก่อนนะครับ จากนั้นเราจะสร้าง เส้นตรง พี คิว นะครับแบ่งครึ่ง เส้นตรงส่วนของเส้นตรง เอ บี ที่จุด C นะครับอ่า ซึ่งในการสร้างนะครับเราทำการกางวงเวียนนะครับให้มีความยาวเกินครึ่งหนึ่งของส่วนของเส้นตรง เอ บี นะครับหรือว่าถ้าตัดปัญหาไปเลยก็คือกางให้ยาวเท่ากับส่วนของเส้นตรง เอ บี เลยครับจากนั้นเขียนส่วนโค้ง ทั้งบนทั้งล่างนะครับอ่า จากนั้นก็ให้จุด B เป็นจุดจุดศูนย์กลางแล้วก็เขียนส่วนโค้งตัดทั้งข้างบนข้างล่างนะครับจะได้จุดตัดมาสองจุดก็คือจุด P กับจุด Q จากนั้นก็ลากเส้นตรงเชื่อมทั้งสองจุดนะครับอ่าก็จะได้เป็น อ่า จุดตัดมาจุดหนึ่งจุด C นะครับซึ่งจุด C นี้ก็จะแบ่งครึ่งส่วนของเส้นตรง เอ บี ครับอ่ะการสร้างคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูการให้เหตุผลกันเลยนะครับอ่ะ โดยในขั้นแรกนะครับผมจะทำการลากส่วนของเส้นตรง เอ พี ก่อนนะครับอ่ะส่วนของเส้นตรง เอ พี จากนั้นลากส่วนของเส้นตรง เอ คิว นะครับอ่ะ จากนั้นจะลากส่วนของเส้นตรง บี พี นะครับ แล้วก็ลากส่วนของเส้นตรง บี คิว นะครับ อ่ะ โดยในขั้นแรกนะครับเราจะลาก ส่วนของเส้นตรง เอ พี ส่วนของเส้นตรง เอ คิว ส่วนของเส้นตรง บี พี นะครับ แล้วก็ส่วนของเส้นตรง บี คิว นะครับอ่ะ เมื่อเราลากเสร็จแล้วนะครับเราจะสังเกตเห็นได้ว่า รูปสามเหลี่ยม อ่า เอ พี คิว นะครับ อ่ะกับรูปสามเหลี่ยม บี พี คิว เนี่ย รูปสามเหลี่ยมสองรูปนี้จะเท่ากันทุกประการนะครับอ่ะก็คือรูปสามเหลี่ยม เอ พี คิว นะครับจะเท่ากันทุกประการกับรูปสามเหลี่ยม บี พี คิว อ่ะซึ่งมีความสัมพันธ์แบบ ด้านด้านด้านนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับเพราะอะไร อ่ะ ถ้าเราสังเกตเห็นนะครับอ่ะด้าน เอ พี นะครับจะยาวเท่ากับด้าน บี พี นะครับอ่ะเนื่องจากตอนสร้างเนี่ยเรากาง วงเวียนนะครับให้มีรัศมีเท่ากันนะครับอ่ะแสดงว่า สอง ส่วนนี้ก็ต้องมีความยาวเท่ากันด้วยนะครับอ่ะจะได้ว่าเป็น เอ พี นะครับเท่ากับ บี พี นะครับอ่ะเนื่องจากการสร้างนะครับใช้รัศมี ยาวเท่ากันนะครับ ใช้รัศมียาวเท่ากัน อ่าต่อไปนะครับเราจะสังเกตเห็นว่า เอ คิว นะครับจะเท่ากับ บี คิว อ่ะ เอ คิว เท่ากับ บี คิว นะครับเหตุผลเดียวกันเลยครับก็คือการสร้างใช้ความยาวอ่าการสร้างนะครับใช้รัศมียาวเท่ากัน ใช้รัศมี ยาวเท่ากันนะครับ จากนั้นนะครับเราจะเห็นมีด้านร่วมด้วยกันหนึ่งด้านก็คือด้าน พี คิว นะครับ ซึ่งเป็นด้านร่วมกันของรูปสามเหลี่ยม เอ พี คิว และรูปสามเหลี่ยม บี พี คิว นะครับ เราจะได้ว่า พี คิว เท่ากับ พี คิว นะครับอ่ะเนื่องจาก พี คิว เนี่ยเป็นด้านร่วมนะครับ เป็นด้านร่วม อ่ะจากนั้นนะครับเมื่อรูปสามเหลี่ยม เอ พี คิว นะครับกับรูปสามเหลี่ยม บี พี คิว เนี่ยเท่ากันทุกประการแล้ว เราจะได้ว่า มุมให้เป็นมุมนี้นะครับเป็นมุมหนึ่งแล้วก็มุมนี้นะครับเป็นมุมสอง เราจะได้ว่าสองมุมนี้เนี่ยมีขนาดเท่ากันนะครับ เราก็จะได้ มุมหนึ่งนะครับ เท่ากับ มุมสองนะครับเนื่องจากเป็นมุมคู่ที่สมในกันนะครับ มุมคู่ที่ สมในกันนะครับของรูปสามเหลี่ยม ที่เท่ากันทุกประการนะครับ ของรูปสามเหลี่ยม ที่เท่ากันทุกประการนะครับ จากนั้นนะครับเราจะมาพิจารณารูปสามเหลี่ยม เอ พี ซี และก็รูปสามเหลี่ยม บี พี ซี นะครับ ซึ่งเราจะได้ว่ารูปสามเหลี่ยม เอ พี ซี เนี่ย เท่ากันทุกประการกับรูปสามเหลี่ยม บี พี ซี นะครับซึ่งมีความสัมพันธ์แบบ ด้านมุมด้านนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าเพราะอะไร ถ้าเราสังเกตนะครับก็คือด้าน เอ พี จะยาวเท่ากับด้าน บี พี นะครับ เอ พี เท่ากับ บี พี นะครับเหมือนข้างบนเลยก็คือ การสร้างใช้รัศมียาวเท่ากันนะครับ การสร้างใช้ รัศมียาวเท่ากัน ต่อมานะครับก็คือตอนนี้เรารู้แล้วว่ามุมหนึ่งเท่ากับมุมสองนะครับมุมหนึ่งเท่ากับมุมสองนะครับก็ได้จากการพิสูจน์ข้างต้นนะครับ จากการ พิสูจน์ข้างต้น ต่อมานะครับเราจะเห็นว่า รูปสามเหลี่ยม เอ พี ซี กับรูปสามเหลี่ยม บี พี ซี เนี่ยมีด้านร่วมด้วยกันหนึ่งด้านก็คือด้าน พี ซี ใช่ไหมครับดังนั้นนะครับเราก็จะได้ว่า พี ซี เท่ากับ พี ซี นะครับ เนื่องจาก พี ซี นะครับเป็นด้านร่วม ต่อมานะครับอ่า เมื่อเรารู้แล้วว่ารูปสามเหลี่ยม เอ พี ซี นะครับเท่ากันทุกประการกับรูปสามเหลี่ยม บี พี ซี นะครับดังนั้นนะเราก็จะรู้ได้ว่า ความยาว เอ ซี นะครับเท่ากับความยาวด้าน บี ซี นะครับ จะได้ว่า เอ ซี นะครับเท่ากับ บี ซี นะครับอ่าเพราะว่า ทั้งสองด้านนี้เนี่ยเป็นด้านคู่ที่สมในกันของรูปสามเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการนะครับ อ่า เป็นด้านคู่ ที่ สมในกันนะครับ ของรูปสามเหลี่ยม ที่เท่ากัน ทุกประการนะครับ จะยาวเท่ากัน อ่าโอเคนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะสามารถสรุปได้ว่า จุด C เนี่ย แบ่งครึ่ง ส่วนของเส้นตรง เอ บี นะครับ แบ่งครึ่ง ส่วนของเส้นตรง เอ บี นะครับ อ่ะ เราก็จะสามารถสรุปได้ว่าจากรูปที่สร้างนะครับ จะได้ เส้นตรง พี คิว นะครับ อ่ะแบ่งครึ่ง ส่วนของเส้นตรง เอ บี นะครับ ที่จุด C อ่า เพราะว่าความยาว เอ ซี เท่ากับ บี ซี นั่นเองแสดงว่าจุด C เนี่ยเป็น จุดที่แบ่งครึ่งส่วนของเส้นตรง เอ บี นั่นเองนะครับ อ่า เพราะว่า เอ ซี เท่ากับ บี ซี ครับ ครับสำหรับข้อสองนะครับการแบ่งครึ่งส่วนของเส้นตรงที่กำหนดให้ก็จบการพิสูจน์เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ